เป็นนักเรียนชั้นป .หก ครับ ทับหนึ่ง อ่าหกทับหนึ่งนะครับต่อไปเป็นรายชื่อผู้โชคดี หกทับหนึ่งผู้โชคดีได้รับจักรยานจาก เอส อาร์
เอ อาร์ ก็สุเหร่าจันทร์ ของเราจะเขียนชื่อไว้
หกทับหนึ่งค่ะไหนมือหน่อยค่ะหกทับหนึ่ง เยอะเลย เป็นผู้ชายนะคะเด็กชายภูริวัฒน์ค่ะ
ตะลึงตะลึง
เด็กชายภูริวัฒน์ครับเชิญครับ
พี่ได้เลย
ดีใจดีใจ
อ่าโชคดีเลยวันนี้ครับเอาขอบคุณถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวไป เอส อาร์ ไปหลังนะถ่ายรูปกับท่านผู้อำนวยการเขตครับครับ
ผู้โชคดีออกไปเรื่อยๆค่ะ
หมดยังอีกสักคันไหมอีกสักคันไหม
เอาไว้ลงอาหารก่อน
เชิญท่านผู้ช่วยท่านผู้ช่วยนันดามอบโชคให้กับเด็กๆนักเรียนสุเหร่าคลองจันทร์ คราวนี้เป็นนักเรียนชั้นป ปอะไรเนี่ยปสอง สองทับอะไรเอ่ย
ปสองน่าจะเป็นคันเล็กนะ
ปสองครับ ทับอะไรลูกปสองทับหนึ่ง ไหนใครสองทับหนึ่งยกมือ
ปสองน่าจะเป็นรถเล็กนี่แหละ
โอ้หลายคนเลยกระจัดกระจายกันอยู่
อ๋อเอาไอ้นู่นให้เหรอ อ๋อนะคะเอาเป็นรถเข็น
เอาคันไหนเอ่ยคันไหนเอ่ยโชว์จักรยานก่อน
ต้องคุณนัทคุณนัทเขาคนจัดรถใช่ไหม
เอาปสองจะขี่ได้ไหมเนี่ย เอาคันไหนก่อนอันนี้เขาเซ็ตไว้ยังเอ่ย เอามาแล้วคันเดียวคันเดียวก็ได้ไม่ได้ไม่ได้
ปสองใหญ่ไปนั่นน่ะไม่เอาแบบนี้ให้
อ๋อ
ฮะ ไม่ปสองไม่เอาไซส์นี้ให้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็โต
อ๋ออันนี้เป็นรางวัลพิเศษ
เป็น จักรยานที่สนับสนุนโดย
อันนี้รางวัลพิเศษไม่เกี่ยวกับลายห้อง
คุณแม่
อ๋อลายห้อง
ยาตานะครับร่วมสนับสนุนในกิจกรรมวันเด็ก
อ๋อ
ในวันนี้นะครับ
น้ำชาน้ำชา ไลอันเหรอ อ่าไลอัน เอ ซี ไลอันแต่ว่าคนให้น้ำชา ครูเกจะพิมพ์ไว้ว่า เอ ซี ไลอัน อันนี้รถของน้ำชาค่ะ เราไปถ่ายข้างหน้าเลย เป็นวิดีโออันนี้อัดคลิป
เด็กหญิงไอรินเป็นผู้โชคดีในคันที่สามวันนี้นะลูก อ่าถ่ายรูปกับท่านผู้ช่วยนะครับส่งมอบความสุขให้กับเด็กๆเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ
อ๋อคุณแม่ยาดาค่ะรถคันนี้ของคุณแม่ยาดานะคะ คุณแม่ยาดา เป็นรางวัลพิเศษค่ะ ก็จะมีรายห้องอีกต่างหากอันนี้เป็นรางวัลพิเศษ
ทีนี้ในคันนี้นะครับเป็นของคุณแม่ญาตานะครับเป็นเอฟ
ค่ะ
ซี ของไลอ้อนนะครับ
ค่ะเป็น เอฟ ซีไลอันค่ะ
ไลอ้อนนะครับที่มอบจักรยานให้นะครับ ตอนนี้ยังปั่นไม่ได้นะครับ
อีก
แม่ยาดาให้สองคัน
อีกคันเดียวครับดูหน้าดูหน้าอีกคันเดียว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 
ก็เป็นรางวัลพิเศษเพราะรถเยอะ
อีกคันเดียวอีกคันเดียวเดี๋ยวท่านผอเขตจะแบ่งมือให้มือสอง
อ่ารายห้องก็จะมี อ่าห้องละสองคัน ห้องละคันเหรออ๋อคิดว่าจะให้ห้องละสองคัน
อ่าคันที่สี่คันสุดท้ายสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะท่านผอเขตเป็นนักเรียนชั้นป
ไม่พออ๋อ
ปหกไม่ใช่
ตอนนี้กำลังจับเบอร์
ปห้า ก็ไม่ใช่ เป็นนักเรียนชั้นป ปสี่ปสี่มีกี่ห้องลูก
อันนี้ของใครได้เดี๋ยวดู
ปสี่ทับ ทับหนึ่ง
อันนี้ของผอ.กนิกานะคะ
ผู้ที่โชคดีใน
ผอ.
วันนี้ปสี่ทับหนึ่งรับจักรยานคันที่สามจาก
กนิกา ผอ.กนิกา
ท่านผอ. กนิกานะครับท่านผอ.กนิกามอบจักรยานให้กับเด็กๆ
เออ
อ่าใครอยากได้จักรยานบ้าง โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็ให้คุณแม่ซื้อนะคะ อันนี้ที่โชคดี จักรยานคันนี้จะเป็นของ เด็กผู้ชาย ผู้ชายป สี่ มีเยอะไหมเนี่ย ใครเป็นผู้ชายป สี่ บ้างยกมือเลย ชื่อเด็กชาย นิชคุณค่ะ ปูเป๊ะค่ะ โอ้ยวิ่งมาแล้ว
เอามาแล้วมาแล้ว
โชคดีของเรา
ครับผู้ใหญ่ใจดีก็คือท่านผู้อำนวยการกนิกาครับมอบจักรยานให้ในวันนี้ ครับขอบคุณทั้งสี่ท่านมากนะครับที่มาส่งมอบความสุขให้กับเด็กในวันนี้
อันนี้ผอ.กนิกานะคะคันนี้
ขอบคุณนะคะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะจักรยานคันนี้นะคะเป็น เอฟ ซี ของพี่ไลอันนะคะเป็นดรกนิกานะคะที่มอบให้โรงเรียนของเรานะคะสองคันนะคะจาก เอฟ ซี ทั้งหมดนะคะที่มอบให้จักรยานให้กับโรงเรียนเราทั้งหมดสิบแปดคันค่ะ
อ่าสิบแปดคัน
แล้วเด็กๆจะมีจัก